หลังแรกหลังแรกของผู้ขาแหกหมาน
นี่แต่ปลากดรอดมองสามมาเลย
อ่ะโชว์ผลงาน โอ้โห
มีแต่ลูกมันมื้อนี้
ยักษ์บ่จังมาเลยเอาใบไม้ออกเนี่ย
ลูกจังได้ตัวใหญ่มันหมดมองมาบ่ได้
เอาโอ้ได้จะดอกโลว่าดูว่า
รอด มองมากบุญเลย
โอ้แต่ว่าเงี้ยบ่ได้ได้ต่าง เขาสมเงี้ยละเออเงี้ยหน่อยๆนึง
เงี้ยหน่อย
ตุ่มสิ่งเขาครับพี่น้อง ตะแกรงดำไปเลยผลงานครับ โอ
โอ้ แล้วขนาดเลย
้ เขาคือกันเด้อพี่น้องเด้อ หมดละ โอ้ยเบิดบ่ ยังบ่เบิด
พอลง
เอาจะค่อยเกาะลง
เสียงสวดสวด ที่ดิน
นี่ครับ โอ้ยเอา ในการ เงียบปวกเลยพี่น้อง ส่งผลงานครับ พัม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  ปูนล่ะโอ้ หลายก็มู โอ้ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ออกมายามตุ้มปลากดครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เหมือนเดิมครับน้ำขึ้นเลยพี่น้องโอ้เต็มฟังเลยครับดูแลก็ต่างตัวเขา ลงเรือลอยไปเลย <laughs> ลงเรือเลยพี่น้องเนื้อน้ำลายแห้งครับคุณครับไม้เฮา ไม้โอ้ สูงหมดครับเดี๋ยวไปเบิ้งครับพี่น้องมาสิได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะยามตุ้มปลากดครับ ครับพี่น้องถึงทีมไม้แล้วครับ หลังแรกครับหลังแรกสร้างครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้อง โอ้น้ำขึ้นมือละเกือบจักเส้นกลาง
ประมาณสามสิบ
สามสิบเส้นได้
ขึ้นบ่หลายขึ้นบ่หลาย
มันนี่ขึ้นบ่หลาย คุณของผมกับของลุงอยู่คุณครับเดี๋ยวลุงไปแล้วครับคุณเดี๋ยวจังเบิ่งครับเบิ่งหลังนี้ก่อน ไป เป็นไง เงี้ยหลั่นนี่บ่
โอ้เนื้อคือเต็มอยู่
ฮะ
เนื้อเต็มอยู่
บ่ <laughs> เอาเอาขึ้นแบบนั้นเลยบ่
ห่วยขึ้นสิเนาะ
เอาสัญญาณมาที่เรื่องเรื่อง
โอเค
ไปเบิ่งของลุงครับไปน้องหลังคุณครับ นี่ครับพี่น้อง ลุงมาฮอดแล้วครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องซุ่มผมครับ อันนั้นของลุงครับพี่น้องข้างหน้าครับ อย่าลุ้นกันครับพี่น้องลุ้นกันครับ เป็นจังไหนเนาะ เป็นตำมันบ่เนาะ อุ้ย ซ่องครับ <laughs> เงี้ยบ่เกี้ยงมาได้ เกี้ยงบ่ลุงข้างกัน
เที่ยง
เกี้ยงเลยบ่ เกี้ยงกับเขาเลยเงี้ยเกี้ยง
บัวเหลือ
<laughs> นี่ครับของลุง นี่ครับแกะเสือกกันนะพี่น้องเด้อ โอ้ มาแต่กรีดยางไงนี่ ตื่นแต่เช้า ลามไปเด้อพี่น้องลามไปกัน น้ำมามันหยิบไปครับ มัดไว้ หามองมัดไว้ครับ นี่ เอา ยังขึ้นไปเบื้องเทิงนะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว <laughs> แบกเอาเด้อพี่น้องพุ่นห้องตุ้มี่พุ่นตุ้มหมานพุ่น ตุ้มเซียนเด้อครับพี่น้อง <laughs> ของแท้ครับกำลังหยามกันนะพี่น้องน้ำเลิกเด้อพี่น้อง ครับพายเหือเลยพุ่นน้องสร้าง ไปขึ้นไปลุ้นกันเทิงครับ ไปไหนห้วย <laughs> ฟังเสียงป่า ง่ายๆครับ เอาพอได้ยี่ดอก
โอ้คอขาด อันมองใส่อยู่ข้างหน้านี่เด้อ
เอาครับพี่น้องเบิ่งกันครับ
โอ้ก็ว่าอยู่
หลังแรกหลังแรก ของผู้ขาแหกหมาน
นี่จะปรากฏรอดมองสามมาเลย
อ่ะสู้ผลงาน โอ้โห
นี่เป็นลูกคนที่มึง
ยักษ์บ่จังมาเลยเอาใบไม้ออกเนี่ย
ลูกจังได้ตัวใหญ่มันหมดมองมาบ่ได้
เอาโอ้ได้จะดอกโลว่าเด้อว่า
มันรอดมองมากระบุญเลย
โอ้แต่ว่าเงี้ยบ่ได้ได้ต่าง เขาสมเงี้ยละเออเงี้ยหน่อยๆนึง
เนี่ยหน่อย
เอาพอได้กิน
คนที่ว่าเรามองสามคนนี่แม่โอ้ยลูก
โอเคโอเคผ่านอยู่ดอกทำนี่กันเลย
ฮะ
เอาโอเคตุลัก
นี่ครับพี่น้องผลงาน
ที่เราบอกตาหาว
พอได้อยู่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งของลุงบ่นี่ หุ่นตุ่มสิ่งเฮา ของแท้ครับ <laughs> เอาพานนั่นก็ล่ะเอิ้น แงงบ่เอิ้น
แต่เขาเอื้อน
ตะแกรงเออตะแกรงดำเด้อพี่น้องเฮ็ดเอาเลย ห่อเอาเลยครับ นี่ครับตุ่มสิ่งเฮาครับพี่น้อง ตะแกรงดำเป็นเลยผลงานครับ โอ
โอ้
แล้วขนาดเลย
้ เขาคือกันเด้อพี่น้องเด้อ หมดละ โอ้ยเบิดบ่ ยังบ่เบิด
พอลง
เอาจะค่อยเคาะลง
เสียงสวดสวด จีดิน
นี่ครับ โอ้ยเอา ในการ เนี่ยปวกเลยพี่น้อง ปวกหมดแดงเอาเออมีตัวงามอยู่มีตัวงามอยู่
โอ้ ตัวใหญ่เขาวางเงียบปวดว่ะ
งามอยู่
ตัวนี้
เอา
เออ
เอาไปห้องสร้างครับ
กบอยู่ทำ
ส่วนของตัวนี้ปุ่นอยู่เหือปุ่นฟังเสียง
บ่เกี่ยว
โอ้นกลกกลก เอา
อยู่เลยออกนี่มากมึง
บอก
นี่ล่าง
เออ ก็ได้ปุ่นได้เกี่ยว
นี่ครับตุ่มหมาหลังนี่
โอ้ยจะลูกถูกป่ะ
ฮะ อ่าเบบีบ่
จะลูก
ตุ่มหมานตุ้มหมานหลังนี่ตุ้มหมาน ส่งผลงานครับ พัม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  ปูนล่ะโอ้ หลายก็มู โอ้ ปลาลาดก็เข้าคนละ โอ้ยเหยื่อหลายเนาะเขาสมเหยื่อละ
โอ้แมงบ่กินเลยแมงคิว
เออ มันครับพี่น้องปลาหลาดกับเขาได้กัน ปลาดปลากระแงง โอ้ได้การครับสวยงามเลย
ว่าที่มีปลากินเหี่ยวผู้ใดมื้อนี้คือบ่มี
โอ้ย แก้วแก้วแก้ว
แมงคิวๆบ่เขาเลย บ่กินเลย
เอาสรุปผลงานครับพี่น้องนี่ ของสั่ง บริการอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ กดปลากระแยงงามๆนี่ของลุงครับ
ข้างห่างตัว
นี่ของผมครับ เอาพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ในการ
เนี่ย
ครับพี่น้อง กลับแล้วครับพี่น้องกลับแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าได้พออยู่พอกินนะพี่น้องเนาะนี่ครับพี่น้อง ในการครับแล้วมื้ออื่นเจอกันไหมครับพี่น้องมาใส่อีกคือเก่าละครับ แค่นี้แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ บรรยากาศล่องเรือ กลางแม่น้ำสงคราม ตุ้มปลากดปลากระแยงใส่ตุ้มปลากดปลากระแยงนะพี่น้อง